สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้เรามาทำเมนูอร่อยๆกันนะคะ เรามาทำน้ำตกเสือร้องไห้กันค่ะ นำ้ตกเสือร้องไห้อร่อยๆค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ สูตรอยู่ในวิดีโอนี้แล้วก็ด้านล่างคอมเมนต์นะคะ สูตรน้ำตกเสือร้องไห้นะคะ สูตรจริงๆต้องใช้ใบผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ใช้โหระพาด้วยนะคะ บัวไม่มีเลยค่ะ บัวเลยไม่ได้ใช้ค่ะ ที่จริงต้องใช้นะคะ เพื่อความหอมอร่อยค่ะ เรามาหมักเนื้อหมูกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่ผักชีลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็นวดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอนวดส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ 10 นาทีค่ะ เราใช้กระทะปิ้งย่างนะคะ ย่างหมูน้ำตกค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยลงไปบนกระทะนะคะ ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ เกลี่ยให้ทั่วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เปิดไฟกลางมาค่อนแรงนิดนึงค่ะ หลังจากเราวอร์มเตาได้1นาทีแล้วนะคะ ก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ใส่หมูลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ย่างต่อไปค่ะ แล้วก็ย่างต่อไปค่ะ ค่อยหมั่นเช็คดูเนื้อนะคะ เช็คแล้วก็คอยกลับด้านด้วยนะคะ คอยเช็คดูเนื้อนะคะ แล้วก็คอยกลับด้านด้วยนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าสุกทั้งสองด้านค่ะ คอยกลับด้านเรื่อยๆนะคะ ย่างต่อไปค่ะ ย่างหมูน้ำตกนะคะ โดยใช้ไฟกลางไปค่อนแรงเหมือนเดิมค่ะ คอยหมั่นเช็คดูเนื้อทั้งสองด้านนะคะ กันไม่ให้เนื้อไหม้ค่ะ แล้วก็คอยกลับด้านด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ย่างมาได้ 10 นาทีแล้วนะคะ ใช้ไฟกลางมาค่อนแรงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คอยกลับด้านด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ย่างมาได้ 11 นาทีแล้วนะคะ หมูของเราก็ออกมาสีสวยน่ารับประทานมากเลยค่ะ หมูย่างนำ้ตกเสือร้องไห้ของเราก็ออกมาสีสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาย่างนะคะ ทั้งหมด 12 นาทีค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตักออกใส่จานเลยนะคะ พอเราตักออกใส่จานหมดแล้วนะคะ เราก็ไปเตรียมหั่นเลยค่ะ หั่นบางๆนะคะ หั่นตามใจชอบก็ได้ค่ะ พอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมน้ำยำเลยค่ะ ใส่น้ำอุ่นลงไปนะคะ แล้วก็น้ำมะขามด้วยค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ใส่พริกป่นลงไปนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ใส่หอมแดงลงไปนะคะ ใส่ผักชีนะคะ ต้นหอมลงไปค่ะ แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ใส่ใบโหระพาลงไปด้วยนะคะ ใส่ใบผักชีใบเลื่อยลงไปด้วยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ คนเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เมื่อเครื่องปรุงส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่เนื้อหมูที่เราหั่นลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ นำ้ตกเสือร้องไห้ของเราก็ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ ดูอร่อยน่ารับประทานมากเลยนะคะ รสชาติจัดจ้านอร่อยด้วยค่ะ จัดตกแต่งใส่จานตามแต่ชอบเลยนะคะ นำ้ตกเสือร้องไห้ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ หวังว่าทุกๆท่านคงชอบนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าทั้งเพื่อนใหม่ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ